วันนี้ส่งมอบรถยนต์นะคะ Honda City ค่ะ 1.0 RS 1000 Turbo นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นปี 2022 เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกค้าพอใจกับรถคันนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีค่ะ
พี่นิดรู้จักพอสัมพันธ์ได้ไงคะ
อ๋อ พี่แนะนำมาค่ะ
ก็คือ พี่กวางเป็นคนแนะนำมา
ใช่
ตอนแรกที่มาดูอยากดู City นี่แหละ แต่ไม่ใช่ปีนี้
ใช่ ไม่ใช่ปีนี้
อยากได้เป็นปีที่แบบว่า 17 18 เนาะแต่พอมาเจอคันนี้ปี
ใช่ใช่
2021 เนี่ยค่ะ ถูกใจเลย
ใช่ถูกใจเลย
ใช่ไหม ก็คือตัดสินใจจองและทำสัญญาเลย
ใช่
ของพี่นิดก็คือใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
บันเดียวค่ะ
ใบเดียวเลยเนาะ
ใบเดียวค่ะ
แล้วก็อนุมัติไวไหม
อนุมัติไวค่ะวันเดียวเลยค่ะ ผ่าน
ใช่ก็คือทำสัญญาในวันนั้นแล้วก็อนุมัติเลยแล้ววันนี้ก็คือฤกษ์ดีมารับรถแล้ว
ค่ะ ดี
ค่ะ ให้คะแนนกับรถคันนี้หน่อยว่าเป็นไง
ให้เต็ม10เลย พนักงานที่นี่บริการใจดีค่ะ ปรึกษาได้ แล้วก็ใครที่กำลังหารถมือสองแนะนำที่พ.สามพรานค่ะ ติดต่อเซลโบค่ะ ใจดีสวยน่ารักค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิด
ค่ะ